ธรรมะสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ได้เดินทางมาที่สำนักคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำซึ่งอยู่ที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารเดินทางมาได้อย่างสะดวกสบายนะครับ สถานที่ตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่การันตี ถึงศักยภาพของสตรีเพศนะครับในการประพฤติปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุธรรมดังคำที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดท่านได้การันตีว่าเรารู้อย่างไรเราเห็นอย่างไรคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำก็รู้ก็เห็นเช่นนั้นนะครับสถานที่ตรงนี้จึงเป็นเจดีย์ ที่ ระลึกนึกถึง อิทธิภาวะหรือเพศสตรีที่สามารถบรรลุธรรมได้เช่นกันนะครับ รมณียสถานตรงนี้หลวงพ่ออินถวายสันตุสโกแห่งวัดป่านาคำน้อยท่านได้ปรารภสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกนึกถึง อุบาสิกาหรือคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำภายในนั้นก็จะแสดงชีวประวัติของคุณแม่ รวมไปถึงหลักคำสอนต่างๆที่คุณแม่ได้เทศนาสอนสั่งบรรดาคุณแม่ชีทั้งหลายและก็ลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมากราบมาเยี่ยมนะครับเจดีย์นี้จึงถือว่าเป็นศักดิ์เป็นศรีของสตรีจังหวัดมุกดาหารและของประเทศไทยปัจจุบันนี้โด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะครับพวกเราก็อย่าลืมนะมาถึงที่นี่ก็มาแวะมากราบนะครับหรือมาเยี่ยมชมสักการะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณสุภาพสตรีทั้งหลายก็ควรที่จะมาดูว่าศักยภาพของสตรีหรืออิทธิภาวะนั้น ก็สามารถที่จะศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมและบรรลุธรรมได้ เหมือนอย่างที่คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำได้ทำให้เป็นแบบอย่างแล้ว สถานที่ตรงนี้อยู่ในการกำกับดูแลของครูบาแจ๋วนะครับซึ่งก็เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกวัฒนารามหรือวัดหลวงปู่จาม ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับเมื่อพุทธศาสนิกชนจาริกแสวงบุญมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็อย่าลืมนะครับมาแวะสักการะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคุณแม่ชีและก็ได้มารำลึกนึกถึง สตรีที่มีศักยภาพ ไม่ต่างจากบุรุษเท่าไหร่นะครับที่จะสามารถบรรลุธรรมได้เช่นกันภายในที่อยู่อาศัยของคุณแม่ชีทั้งหลายนี่ก็จะเป็นสถานที่ที่รำลึกนึกถึงคุณแม่ชีแก้วอย่าลืมมาเยี่ยมชมกันนะครับ